สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ของเราก็มีข่าวเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ โดยข่าวนี้นะคะเราไปกันที่ลีกอเมริกากันบ้างนะคะ ที่นุศราต้อมคำของเรานะคะ ไปร่วมเล่นให้ในลีกอเมริกาค่ะ กับทีม San Diego Mojo นั่นเองค่ะ โดยในแมตช์นี้นะคะต้องบอกว่าเป็นแมตช์ที่ทาง San Diego Mojo เนี่ยถ้าสามารถเก็บชัยชนะได้ ก็จะได้การันตีเข้ารอบสุดท้ายเลยค่ะ และในที่สุดนะคะผลก็ปรากฏว่าทีมนุศรานะคะเอาชนะทีมคู่แข่งไปได้อย่างโคลัมบัสนะคะ3-1 เซตด้วยกันด้วยสกอร์ 22-25 25-20 25-22 และ 31-29 ค่ะ ส่งผลทำให้นะคะทีม San Diego Mojo เนี่ยการันตีเข้ารอบสุดท้ายแล้วแน่นอนค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทีม San Diego Mojo แล้วก็นุศราต้อมคำคนเก่งของเราด้วยนะคะ ที่สามารถพาทีมคว้าชัยชนะในนัดนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเกมในวันนี้กันสักหน่อยนะคะ ต้องบอกว่าเกมในวันนี้เนี่ยเริ่มต้นเกมมาเนี่ยแอดคิดว่าน่าจะชนะ 3-0 ด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าเซตแรกเนี่ย San Diego Mojo เนี่ยเหนือกว่านะคะ เหนือกว่าอยู่เล็กน้อยนะคะ แล้วก็มีแต้มที่นำไปค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ แต่สุดท้ายในช่วงท้ายเซตค่ะ โดนคู่แข่งค่ะปาดเอาชนะไปได้นะคะในเซตแรกต้องบอกว่าน่าเสียดายมากๆเลย เพราะว่าในช่วงท้ายเซตเนี่ย San Diego Mojo เนี่ยตีเสียเองเยอะมากๆเลยค่ะ จนสุดท้ายนะคะโคลัมบัสเอาชนะไปได้ในเซตแรก แต่พอมาเซตที่2นะคะก็ได้มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นค่ะสำหรับ San Diego Mojo นะคะ ต้องบอกว่าเปลี่ยนเกือบยกทีมเลยนะคะ ลงมาเล่นในเซตที่2เนี่ยเซตที่2ก็คู่คี่สูสีมากๆเลยนะคะ จนสุดท้ายค่ะ San Diego Mojo นั้นแน่นอนกว่าเอาชนะไปได้ในเซตที่2แล้วพอมาเซตที่3นะคะต้องบอกว่าโอ้โหมันมากๆเลยนะคะ แต่เซตนี้ค่ะ San Diego Mojo เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด เอาชนะไปได้อีกในเซตที่3และพอมาเซตที่4ค่ะต้องบอกว่าเซตนี้ถ้า San Diego Mojo ชนะก็คือการันตีเข้ารอบสุดท้าย แต่ถ้าสมมติว่าโคลัมบัสชนะก็ต้องไปตัดสินกันต่อในเซตที่5ค่ะ และสุดท้ายนะคะในเซตที่4ก็มันมากๆเลย มันที่สุดเลยเพราะว่ามีการ deuce กันไปนะคะ แต้มนี่ยาวไปถึง 31-29 เลยนะคะ ก่อนที่ San Diego Mojo เนี่ยจะเก็บชัยชนะไปได้ในเซตที่4ค่ะ ต้องบอกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ชมนะคะ น่าเสียดายมากๆนะคะสำหรับแมตช์นี้ และถึงแม้ว่าวันนี้นะคะนุศราต้อมคำของเราจะไม่ได้ลงทั้งเกมนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่านุศราต้อมคำก็เป็นตัวผู้เล่นที่มีคุณภาพแล้วก็มีศักยภาพมากๆเลยสำหรับ San Diego Mojo ค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้างสำหรับแมตช์การแข่งขันในวันนี้นะคะ ยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลย แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะ ไม่เช่นนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะคะ และสำหรับเพื่อนคนไหนนะคะที่ยังไม่ได้รับชมการแข่งขันในแมตช์นี้ ทางรายการ Volley Crazy ของเราก็มีลิงก์รับชมย้อนหลังให้ได้ชมกันด้วยนะคะ สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยที่ใต้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ